สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับผมนะครับ SPLASHDOWN GAMER-TH วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เอาเพลงลงโทรศัพท์นะฮะ อันดับแรกครับผมคือ พวกท่านที่ดูนะครับ ต้องไป โหลดเพลงมาครับผม ซึ่งเพลงที่ต้องโหลดนะฮะ โหลดมาเป็นแบบ MP3 นะฮะ แบบไม่ต้องมีภาพนะครับ มีเสียงนะฮะ แล้วก็ไปดูกันเลยครับผมทำยังไง อันดับแรกก็กดเข้า File Explorer นะฮะ แล้วก็ กดเข้ามาที่ PC เครื่องนี้นะฮะ เราก็ ดูนะครับว่าไฟล์ที่โทรศัพท์เราอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็คงเป็น Oppo A1601 นะฮะ ก็เข้าไปดูนะครับผม ก็จะมีหน่วยความจำโทรศัพท์กับการ์ด SD นะฮะ ซึ่งเพลงที่เราจะเอาเข้าไปใส่ ต้องเอาไว้การ์ด SD ครับผม เอาไว้ตรงไหนก็ได้ฮะ ในการ์ด SD นะฮะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปที่เราโหลด มาเลยครับผม ไหนวะ นี่ไง ผมมี 2-3 เพลงนะฮะ ผมจะเอาแต่เพลงคนละชั้นกับเป็นทุกอย่างไปนะฮะ วิธีก็ คัดลอก แล้วก็กดเข้าการ์ด SD เอาไว้ตรงไหนก็ได้ครับ ผมจะเอาไว้ใน Music แล้วกัน Music ผมก็โหลดไว้เยอะแล้วแหละเนาะ เอ้ยอย่า ผมมีเพลงอยู่แล้วนี่หว่า โหลดลงไปก็กดวางเข้าไปครับผม มันก็จะมี อยู่ นะ ก็ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ